สวัสดีค่ะ วันนี้แขจะมารีวิววิธีการใช้เครื่องล้างแว่นตาเครื่องนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยใส่ถ่านสองก้อนลงไปตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเติมน้ำกะประมาณให้ท่วมแว่น น้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ หยดลงไป สองถึงสาม หยด ค่ะ จากนั้นค่ะนำแว่น วางลงไป ปิดฝา แล้วก็กดปุ่มทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาที ครบเวลาแล้วให้กดปุ่มปิดนะคะ จากนั้นนำแว่นล้างน้ำให้สะอาด เช็ดให้แห้ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้แว่นที่สะอาดสวยใสใหม่กิ๊กอยู่ตลอดเวลาค่ะ